สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่แกรนด์แคนยอนเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่วงที่2ของการเดินของเรา ยังอยู่ที่ริม trail เหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ เป็นทางเดินเลียบหน้าผานะคะ เขาก็จะมีจุดให้ชมวิวจุดต่างๆ
ใช่
แล้วก็ ตอนนี้เรามาถึงที่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ทางธรณีวิทยา
เรี
ชื่อยาวาภัย
ยกว่าเยาวภัยมิวเซียมนะครับ
เขาก็จะจัดแสดง ที่มาของแกรนด์แคนยอนตั้งแต่ 1,840 ล้านปีที่แล้วเลยอะ
ใช
ว่าเกิดจากอะไรเกิดจากทวีปอเมริกาชนกับทะเลชนกับภูเขาไฟแล้วก็เกิดเป็นฐานของแกรนด์แคนยอนก่อนแล้วเกิดการทับถมเพราะว่าเขาจะเจอพวก
่
ซากพืชซากสัตว์ที่เป็นสัตว์ทะเลแล้วก็พืชทะเลด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยรู้ว่าที่เนี่ยเป็นทะเลมาก่อน เขาก็อธิบายละเอียดดีนะเป็น step step เลยอะว่ากี่ล้านปีเกิดอะไรกี่ล้านปีเกิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อธิบายพร้อมกับมีภาพจำลองประกอบนะท่านผู้ชม การแวะที่นี่ถือว่าได้ความรู้มากๆ
แล้วก็เนี่ยมีตัวอย่างของฟอสซิลสัตว์ทะเลด้วย
สัตว์ใช่
แล้วก็ฟอสซิลของพืชทะเลอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นการอธิบายที่ทำให้เห็นภาพนะท่านผู้ชม
อันนี้ก็แมลงปอยักษ์ในสมัยนู้น
อันนี้เป็น แม่น้ำโคโลราโดริเวอร์นะฮะ
ใช่จนมาถึงปัจจุบันก็คือจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็น
แบบจำลองของ
แบบจำลองสามมิติของแกรนด์แคนยอน
ใช่
จริงๆเลย
เราอยู่ที่จุดลูกศรสีแดงนะ เดี๋ยวเราชี้ให้ดูนะท่านผู้ชม
เราอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ซึ่งกว้างใหญ่มาก
อืม อันนี้ก็จะเป็นอธิบายพวกการเกิดของหินการทลายของหินทำไมหินถึงพังลงถึงถูกกัดเซาะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็น chemical attack ก็คือการเปลี่ยนของหินที่เกิดจากพวก chemical แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ น้ำแข็งที่ทำให้ท่อมันแตกอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ทำให้เกิด
อันนี้จะเป็นก้อนหินที่เขา เอามาศึกษาว่าแต่ละยุค
ยุคแต่ละสมัย
แต่ละสมัยอายุเท่าไหร่เจออะไรในนี้บ้างบางก้อนก็เจอซากฟอสซิลอะไรอย่างเงี้ย
ทำดีนะฮะท่านผู้ชม
จนมาถึงตรงนี้อันนี้คือจุดพาโนรามาที่เราสามารถชมวิวแกรนด์แคนยอนแบบพาโนรามาใน indoor ได้อะ
อันนี้เราอยู่ใน museum นะท่านผู้ชมก็จะมีกระจกใหญ่ๆ ให้เรามองภาพพาโนรามา Walk a million year, then you will be ready to walk 2 billion years of Grand Canyon history. See and touch sample of Grand Canyon rocks.
อันนี้คือ today วันนี้
One year ago, 2 years ago,
2 years ago.
3 years ago, 4, 5, 6, 7, 8 years. Oh, how many years? <laughs> เดี๋ยวเราไปตามเก็บลูกสุดท้ายกันเลยนะคะท่านผู้ชม เพราะมันหลายก้อนมาก
อันนี้เขาก็บอกว่ามีชาวพื้นเมืองชนเผ่าอินเดียนแดงนั่นแหละ 12 เผ่าที่เชื่อว่าแกรนด์แคนยอนเป็นส่วนหนึ่งของบ้านเขา และที่นี่ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายล้านคนแต่ละปีนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้หา
ไฟ
1,000 years ago you are here นี่อยู่ตรงนี้
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ 4,000 แล้วก็ 10,000
ตลก อันนี้เราก็มาถึง 20,000 ปีที่แล้ว มันคือตรงนี้ Touch me Touch me ค่ะ Touch me
ไม่น่าเขาถึงบอกให้ touch me เพราะมันเย็นเย็น
อันนี้เป็นหินลาวา คือภาพนี้เขาจะบอกว่ายังมันจะมีโอกาสเกิดภูเขาไฟระเบิดได้อีก
เมื่อแสนปี
เมื่อไหร่ก็ได้100,000 year ago นะคะตอนนี้ โอ้100,000 ปีที่แล้ว อันนี้เขาก็บอกว่ายอดเขาไกลๆเล็กๆนั่น เห็นไหมเนี่ยไม่เห็น มันคือยอดเขาของภูเขาไฟที่เคยระเบิด เมื่อ 200,000 ปีที่แล้ว นี้1 ล้านปีที่แล้ว
สมกับชื่อ Time of Tale จริงๆ
Trail of Time
เออ Tale of Time นะ
6 million years ago 6 ล้านปีที่แล้ว
สีกับสีเสือจากกัว
โอ้สวยเนาะอ๋อ อันนี้มันเป็นหินที่ถูกแม่น้ำไง แม่น้ำเซาะจนเรียบงามแท้ค่ะ
Porridge
ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนเราเหนื่อยมากเลย หิวข้าวหิวน้ำ อยากเข้าห้องน้ำ <laughs> เดินมาประมาณ 4-5 ไมล์เนาะ แล้วก็ลืมเอาน้ำมานะคะ มีแต่ขนมถุงเล็กๆ ประทังชีวิตหนึ่ง เราคาดหวังว่าจะมาซื้อแซนด์วิชที่นี่กินสักหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่โฮปิเฮาส์นะท่านผู้ชม
โฮปิเฮ้าส์เป็นร้านขายของงานฝีมือของคนพื้นเมืองอเมริกันอินเดียนนะ
อืม
มันจะเป็นงานฝีมือ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆแหละ
ถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขามีอายุตั้งแต่ตั้งเท่าไหร่นะ100 กว่าปีเนาะ
110 กว่าปีอะ
ใช่
เนี่ยงานฝีมือเขาละเอียดนะ ชอบลายเส้นเขานะ
ใช่อันนั้นคนขี่เต่าเหรอคะ
ค่ะ
แต่ราคาไม่เบานะท่านผู้ชมราคา30 เหรียญเลยนะอันเล็กๆเนี่ย เป็นการงานดีมี detail อันนี้เป็นเครื่องอะไรนะพี่
เป็นเครื่องดักฝันร้ายในความเชื่อของคนอินเดียนแดงอ่ะ
อ๋อ อืม
อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องรางเนาะ
ใช่ มีเสียงด้วยนะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ได้ยินว่าแกะแกะไม่ใช่กุ้งกิ้ง
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นงานภาพวาดของอินเดียแดงที่เป็นแชทเขาเอามาทำเป็นของที่ระลึกเนาะ
อืม
อันนี้เป็นผ้าทอ
มีจิวเวลรี่สไตล์อเมริกันอินเดียนด้วยนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นภาพวาดที่ทำจากทรายอะพี่
อันเนี้ย sand painting ไง
sand painting อันนี้เป็น ornament คริสต์มาสที่เขาปั้นเองนะฮะ
งานแกะก็มานะจ๊ะ
ใช่เป็นหินแกะสลักนะท่านผู้ชม
อ้าว20 เหรียญเหรอ
อืม
งานปั้นดินเผาของเขาอ่ะจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ แล้วเขาปั้นของเขาจะไม่มีไอ้เป็นจานหมุนแบบของเรานะ แต่เขาสามารถขึ้นรูปได้อ่ะ
อืม เออเก่งนะ
อืม
จริงเหรอเขาไม่มีถาดหมุนเหรอ
จริงเขาไม่ได้ใช้ฐานหมุนเลย
โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยอันนี้เป็นเพดานของข้างในร้านโฮปิเฮาส์นะท่านผู้ชมเขา
เขาทำเลียนแบบบ้านคนอเมริกันอินเดียนจริงๆไง เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม เข้ามาข้างในอาคารอากาศเย็นสบายนะคะผู้ชม
ใช่ ตัวอาคารน่ะออกแบบแบบหน้าต่างช่องลมเล็กๆไง เพื่อกันความร้อนจากด้านนอกเข้ามา
อืม ใช่
อันนี้ก็เป็น
แล้วเพดานที่เห็นเป็นไม้ก็คือกันความร้อนเหมือนกันท่านผู้ชม อันนี้ที่แพงมากๆเขาก็จะไม่ให้เราจับนะฮะท่านผู้ชมให้ดูเฉยๆนะฮะ ถ้าอยากซื้อต้องไปเรียกพนักงานมาให้หยิบให้นะฮะ
แล้วก็มีจิวเวลรี่ที่เป็นสไตล์อเมริกันอินเดียนด้วยนะคะ
ใช่ นี่ไง 305เหรียญ 80 เหรียญอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยลายเส้นเขาสวยมากอ่ะ
นอกจากลายเส้นจะสวยแล้วเวลาเราจับมันอะพี่ มันดูมีความเป็นหินของแกรนด์แคนยอนมากเลยนะ เป็นแบบเหมือนวัตถุดิบจากที่นี่อะ มันไม่รู้ดิบอกไม่ถูกว่าเป็นเหมือนหินทราย
มันเบาเนาะ
เออ มันเบา
มันเบาแต่มัน firm
อันนี้น่ารักมากเลย
ดูสิ
ดูเป็นตุ๊กตาน่ารัก
ราคาก็น่ารักตามไปด้วยนะคะ
มีก้อนๆว้าว อันนี้ชอบมากเลย
อันนี้สิไฮไลท์ของเราเราชอบมากเลย
อืม
เขาเรียกโฮปิคาชิน่า figure ก็คือเป็นตัว figure รูปร่างต่างๆ
ใช่ เป็นเหมือนกับหลายเวอร์ชั่นของตัวตุ๊กตาอันเนี้ยพี่ บางอันมีใส่ขนนกที่หัว บางอันก็มีปีก โอ้ยมีหลายอย่าง
ใช่ แต่หลักๆของเขาอ่ะจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างจิตวิญญาณกับธรรมชาติ
อื
ตามสไตล์อเมริกันอินเดียน
ม
ใครมาก็ต้องแวะชมนะ
ใช่ อันนี้เราจะขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อไปจุดอีกจุดหนึ่ง
มันเป็น shuttle bus ในอุทยานนะคะ
ใช่ ตอนนี้เขาให้ขึ้นฟรีนะคะท่านผู้ชม ก็ขึ้นได้
แต่
ข้างหน้าจะเป็นส่วนของคนชราและคนพิการนะคะ พอดีหนูลองขึ้นไปข้างหน้าแล้วเขาไล่ลงมาให้ไปนั่งข้างหลัง
เขาไม่ได้ไล่เขาบอกว่ายูขึ้นมาทำไม
<laughs> แล้ว ตอนนี้เราเพิ่งลงจากรถบัสนะฮะ
นี่รถบัสคันนี้
ใช่
เขาเป็นรถบัสที่ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ Thank you.
ลุงบอกรีบๆไปเถอะ ยังอุตส่าห์รอ bye bye ฉันอีก ฉันจะไปพักแล้ว
Bookstore.
ใส่หน้ากากด้วย จะไปมาเธอร์อีกเหรอ
I want to move his eye a little bit <laughs> to make it equal.
Character เขาเป็นอย่างนั้นอย่าไปยุ่งกับเขา อันนี้เรามา General Store มาทำอะไรคะ
เราจะมาซื้ออาหารเย็นที่นี่ครับ เพื่อที่จะไปทำกับข้าว
เขาก็มีขายทั้งของที่ระลึกแล้วก็ ตลาดสดเลยปะ มีมะปรางเนี่ย
โอ้มะปรางนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกมะเฟืองครับ
ภาษาไทยจากไปหมดแล้ว
อุตส่าห์ตั้งใจ
เราก็ยังรู้สึกแปลกๆอะเรียกว่ามะปราง พันอะไรบ้างเนี่ย
ว่านี่วอชิงตัน อันนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วนะครับแท้แต่พลังงาน
ขอไอติมหน่อยเถอะ
เราสองคนขอไอติมนะครับ นี่ตัววันนี้พี่เอาอันไหนครับ
เอาค่ะคุณจ๋าขอใจ เสร็จแล้วช้อปปิ้ง
ได้ของที่ General Store สำหรับวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
เราซื้อถ่านไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ่านจุดไฟ
เพราะว่าใช้ฟืนแล้วมันเหม็นควันนะ เพราะว่าจะลองเปลี่ยนไปใช้ถ่านดู
เหม็นเหม็นจนนอนไปฝัน
เหม็นจนเข้าเต็นท์ปุ๊บเหม็นควันไฟตามตัวมาเลยนะฮะ ครับอันนี้เป็นภาพของ Bright Angel นะคะท่านผู้ชมในคลิปที่3เราจะลงไปเดินที่ Bright Angel กัน
ใช่เราจะไป hiking กันนะคะ
ใช่ขอเตรียมตัวเตรียมใจ สำหรับการเดิน hiking ระยะไกลครั้งนี้ และนี่เป็นรูปของอะไรครับคุณพี่
แม่น้ำโคโลราโดค่ะ
พรุ่งนี้เราจะเห็นด้วยใช่ไหมในคลิปที่ 3
ใช่เราจะเห็นอย่างนี้เลย
ซึ่งแต่ละทางก่อนๆที่เราผ่านมาเราจะเห็นแค่แบบเสี้ยวหนึ่งของแม่น้ำโคโลราโดริเวอร์
จุดเล็กๆอะนะ พรุ่งนี้เราจะเห็นเต็มๆ ยังไงก็คอยติดตามชมในคลิปหน้านะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราขอไปเตรียมตัวสำหรับเดินทางในคลิปที่ 3 ก่อน ใครชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ไปเที่ยวด้วยกันนะครับผู้ชม Stay safe stay well ฮะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ